สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีสุขุสุคนเนาะ ก็มาทักทายเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศก็ดีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ฮอดเวลายามมื้อแลงเนาะ ก็ฮอดเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามื้อนี้ได้เมนูหยังเนาะ กับข้าวข้อยมื้อนี้ได้เมนูอีหยังพี่น้องเอ้ย ได้เมนูปลาย่าง แม่ค้าเพิ่นมาขายปลาหว่างแลง ผู้ข้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นมาขายปลา ปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ <laughs> มา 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 รับเบิ่งรับชมรับฟัง ดูพี่น้องเอ้ย อันข้อยมักย่างใส่เกลือหน่อยหนึ่ง คือปลาเผาหั่นแหละ น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ อากาศมันฮ้อน เพื่อขึ้นมา ปลาก็สิบ่อยากสดเด้อนี่เบิ่ง เป็นตากินอยู่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ บรรยากาศค่ำ ค่ำๆ แลงๆ อากาศยังฮ้อนอ้าวอยู่ได้พี่น้อง ฮ้อนแฮงคัก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่จักแนวสิเว้าความฮ้อน มาเบิ่งย่างปลานำกัน สิสุกบ่บุโตนี้ ไฟก็สิเบิดแล้วนี่ สุกอยู่ดอก บ่สุกก็กินแต่โตมันสุก <laughs> สิได้เวลาขึ้นบนบ้านนะ ค่ำแล้วเด้ นี่แหละ ปลาหกตัว สอง สี่ หก ถืกตัวละ 10 บาท น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ ตาแซ่บอยู่ เหลืองอ้อย มาเด้อ <coughs> มากินนำแม่อาเมนด้าเด้อ ลูกสาวลูกชายบ่มาเด้มื้อนี้ เพิ่นบ่กินข้าวแลงนำ ก็สิกินสองเฒ่านี่แหละ สองเฒ่าตายายกินข้าวอยู่บ้าน ลูกบ่มากินนำ <laughs> เอาลูกสาวขึ้นนอนแหน่เด้อนั่นเด้อ หรือว่าเอานอนอู่ก่อน มา สิพาพี่น้องแต่งพาข้าวก่อน แต่งพาข้าวกินข้าวกันพี่น้อง แต่งพาข้าวกินข้าวกันเนาะ กินกับผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มก็นึ่งตะวานนี่ ข้อยใส่ตู้เย็นไว้ ผักอีหุ่มบ้านเฮานี่เด้ ไผอีกแล้วอ้ายโทรมา มีหยัง แจ่ว เดี๋ยวสิเอาน้ำปลาใส่ สิดๆๆ หน่อยหนึ่ง อย่าตาลายเด้อ คันตาลายก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ผู้ข้ายังบ่ทันได้ว่างไปซื้อขาตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ <laughs> โอ้ย ลายตาเด้แม่อาเมนด้าเอ้ย ว่าสิว่า อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำกัน กับข้าวบ้านเฮา อร่อยประมาณนี้ล่ะ ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว ผักอีหุ่มแช่ตู้เย็นมันโลดเป็นคือมันกระแด้งนี่เนาะ แช่ผักแช่ตู้เย็น หึ มันคือแข็งๆ นี่แหละ สุกแล้วพี่น้อง มาเด้อ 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 กินนำผู้ข้าเด้อ กินปลาแซ่บๆ นำกัน เปิดพัดลมนะ เปิดไฟนะ โตใหญ่ๆ หลานสาวว่าสิมากินนำ คือบ่มาล่ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน มาย่อแม่อ้าย <laughs> มาย่อเด้อ
ยกไปไส
พู้นแหละ ไปกินพุ้น ผู้ลางคนก็ยังเขินกล้องอายกล้องอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย อันเมีย <laughs> ลักถ่ายเอาอยู่ได โอ้ย จักเพิ่นสิเขินสิอายไปเฮ็ดหยังเนาะ นี่อ้ายดาน้อยนอนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นขี้ร้ายเนาะ
เพิ่นบ่เคยเข้ากล้องว่าซั่น กินก่อนเจ้า <laughs> เอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่
มาเด้อ กินข้าวเด้อ ปิ้งปลาบ่เนี่ย
โดย
เอามานำไผ
ซื้อนำแม่ค้า แม่ค้ามาขายหว่างแลง มากินแน่น้ำนะ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ลูกสาวก็นอนอยู่อู่ติงง่วยๆ อยู่พี่น้อง
โอ้ย กินบ่ได้
<laughs> ก็เอาโตใหม่กว่า
มันฮ้อนเลย
กินปลา หักปลาปันกับเพิ่นแกะอันเปลือกกุ้งเลยเนาะ
ปลาแซ่บ นี่ไปนั่ง
หาหม่องตั้งกล้องก่อน สิมีบ่เนาะ <laughs> เบิ่งเจ้าของ เพิ่นสิหัวขวัญเจ้าของจ้ะ <laughs> กุมปลา พี่น้องเอ้ย ไอ้กุมหักปลาบ่ได้กินจักเทื่อ มันฮ้อนว่าซั่น เฒ่าพอแฮงแล้วเนาะ ฮ้อนกระเป๋าเฮาแล้วเนาะ <laughs> ผู้ข้าก็บ่จักแนวว่าคือกันแหละเด้อ ปลาฮ้อน
มันล้มไปแล้วเลย
ก็หัวเรา หาหม่องตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดให้แน่อ้าย จักสิใส่ เบิ่งนำเด้อ ให้มันถืกพาข้าวเด้อ มา มานั่งก่อน ตั้งดีๆ
มันก็ดอก
ฮะ
ใหญ่ปะครับ
ได้อยู่ ได้ปะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน มาเด้อ มากินข้าวนำแม่อาเมนด้าเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวนำกัน มา มา เบิ่งแน่นี่ ผู้สิมากินข้าวนำก็ได้ แซ่บบ่เขาว่าปลาหนองได้ บ่แม่นบ่
ปลาแม่น้ำคอง
เออ ปลาอีหุ่มกันดงแต่ว่า
ถ้าปลาน้องมันสิเหม็นกุย อยู่น้ำ
กินแห้งบ่ แล้วคือได้ปลาของเนาะ ไปเล่นก็ได้แนวมาขาย
เล่นไป
ไปเล่นบันดง
เอาสู้บ่
นั่น <laughs> อยากกินแล้วอย่ามาวนลูก
ยังเกินไกลเรื่องนี้บ่
เบิดแล้ว หลานสาวว่าสิมากินข้าวนำ
ลูกแล้ว
มากินจักคนลูก หอมเนาะ ได้หลายค่ะแม่ ก็แล้วก็ในรอบหลายปีนะ เมื่อกินใบหุ่ง
บ่ได้ไปมาอยู่บ้าน
ของหมัก ค่ำมาก็เงียบเนาะ แล้วก็ความ ปลากลับมาเนาะ
ให้แม่งเขาเนี่ย
อ๋อ มาเนาะ เราว่าเราสักยาสั่งบ่ เขาเอาร้านเนาะ
เมื่อย
เมื่อยนอนค่ะ
ย้ายบ้านมาอยู่ติดถนนมีเสียงรถ
ตะกี้เฮือนบ่มีทางออกบ่มีทางเข้าอะ หอมดี อยู่เมืองไทยมีแต่พระอีหุ่มบ้านเนาะ ก็คือเป็น ต้นมะรุมพี่น้อง
มีขายบ่
อัน หนังมะรุมมันเลย มันคล้ายๆกันมันก็เป็นพระอีหุ่มบ้าน
บ่
มันน่ะต้นนะเขาหมากเต็มเลยบ่
ไปโรงพยาบาลบ่
ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นหมากมะรุม ที่เขาใส่แกงไตปลา
ได้มาปลูกได้เลย
เนี่ยต้นมันน่ะอาจจะปลูกได้
ปลูกได้แล้ว
มาขางเฮือนลุงจันทร์นะก็แม่น เขาเจ้ากินบ่เป็น แกงส้มก็แซ่บ อาหารไทยอ่ะ ก็ว่าแล้ว บ้านเฮาบ่เคยเห็นเนาะ ของหมักครับ กินต้องระวัง ก้างหลาย อุ้ย ต้องทอดเขาว่า อยากกินหอมๆ นี่แหละ แบบมันหอมเด้ บ่ได้กินหลายปีแล้ว ไปกินปลาอยู่ใต้ จักปลาอีหยัง สีเหลืองๆ อะ
ปลานี่บ่
มันตัวใหญ่ ใหญ่แล้ว เหลือผู้ข้ากินผู้เดียว โกโก้จ๋า อย่ายุ่งลูก อย่ายุ่งของแม่ลูก ถ้าโกโก้ดื้อนะ แม่ตีนะลูก อย่าดื้อ
ข้าวเนี่ยเขาบอกนะ ไปเผาถิ่มนะ ผ้าเลย
เออ เผาโลด มันพอเป็นกะทิพอ มันประมาณ กินมาละ เอาปิ้งมันกินได้อยู่แล้ว กินมาให้ปิ้ง บ่ได้ลุกกันนะ เบิ่งอันเนี้ย จักนาทีละ
เนี่ยถ้าขังมาบนเขาก็ได้เดินขึ้น
ล้างก่อน อย่าเพิ่ง คนละ
ยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ